สวัสดีครับพบกับผมจิวบ้านรักกับช่องบ้านรัก Channel นะครับวันนี้ผมมาอยู่ที่อำเภอศรีราชาจังหวัดชลบุรีนะครับผมจะพามารีวิวบ้านที่อยู่ด้านหลังผมนี้นะครับเดี๋ยวก่อนอื่นนะครับขอแจ้งรายละเอียดบ้านหลังนี้ก่อนนะครับบ้านหลังนี้นะครับเป็นแบบ 2BR 21039 นะครับเป็นบ้านพักอาศัยแนวทรอปิคอลนะครับฟังก์ชันภายในเนี่ยจะมี 5 ห้องนอน 4 ห้องน้ำ 1 ห้องครัวและ 1 ห้องรับแขกนะครับขนาดเป็นหน้ากว้างอยู่ที่ 9.5 เมตร ลึก 13 เมตรนะครับพื้นที่ใช้สอยนะครับประมาณ 203 ตารางเมตรนะครับงบประมาณราคาก่อสร้างนะครับเฉพาะตัวบ้านไม่รวม built-in นะครับอยู่ที่ 3.54 ล้านบาทนะครับบ้านหลังนี้นะครับก็จะมีการ built-in ภายในด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะพาไปรีวิวงานบิวด้านในด้วยนะครับเดี๋ยวขอแจ้งก่อนนะครับว่าบ้านหลังนี้ลูกค้าเนี่ยได้เข้าอยู่แล้วนะครับอาจจะถ่ายไม่ค่อยสะดวกเท่าไหร่ก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับงั้นเดี๋ยวผมพาไปรีวิวบ้านเดี๋ยวตามผมมาเลยครับโอเคอันนี้จะเป็นบริเวณหน้าบ้านนะครับลูกค้าก็ได้มีการต่อเติมนะครับในส่วนพื้นคอนกรีตนะครับแบบพิมพ์ลายอันนี้ลูกค้าก็สามารถเลือกได้นะครับเป็นในส่วนของงานต่อเติมคือเป็นพื้นคอนกรีตปกติพื้นคอนกรีตก็จะแบบเทแล้วก็ฉาบไปเลยนะครับแต่นี้ลูกค้าก็เลือกเอาแบบมีการพิมพ์ลายตกแต่งสีนะครับผมเพื่อเพิ่มความสวยงามให้กับตัวบ้านนะครับผม โอเคครับอันนี้ก็เป็นบริเวณหน้าบ้านนะครับของบ้านหลังนี้นะครับก็จะมีการตกแต่งนะครับในหลายรูปแบบนะครับก็จะเน้นโทนเป็นสีขาวเทานะครับผมแล้วก็จะมีการตกแต่งด้วยหินทรายนะครับเป็นสีน้ำตาลชมพูนะครับก็จะมีอยู่2เสาเลยเป็นส่วนของตกแต่งแล้วก็จะมีบัวล้อมรอบเสานะครับผมในส่วนนี้นะครับผมก็เป็นไม้ฝานะครับก็คือลูกค้าสามารถเลือกสีได้นะครับผมว่าต้องการสีไหนนะครับผมแต่อันนี้ก็คือให้มันคุมโทนกับตัวบ้านนะครับคือลูกค้าเลยเลือกเหมือนจาก สีพีชชมพูพีชนะครับผมเพื่อให้เข้ากับหินทรายนะครับที่ออกสีชมพูนะครับอันนี้ก็เป็นส่วนต่อเติมนะครับที่ลูกค้าต่อเติมบริเวณหน้าบ้านนะครับผมนี่ในส่วนนี้ก็กำลัง ดำเนินการอยู่นะครับผม เดี๋ยวแนะนำเลยดีกว่าครับอันนี้ก็เป็นพี่เจ้าของบ้านกับคุณแม่นะครับสวัสดีครับเดี๋ยวขอถามนิดนึงนะครับว่าไปเจอบ้านรักจากที่ไหนครับ
ในเพจครับผม
ในเพจใช่ไหมครับอ๋ออันนี้ก็คือ
ครับ
สนใจแบบบ้านแบบนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
อ๋อสนใจแบบบ้านแบบนี้ก็ได้ติดต่อบ้านรักไป
ใช่
อันนี้ติดตามเพจมานานหรือยังครับ
นานแล้วครับ
นานแล้วใช่ไหมครับ
ใช่ครับประมาณ3 ปีได้
อันนี้ อ๋ออันนี้พี่เขาติดตามเพจบ้านรักของเรามา3 ปีแล้วนะครับก็ พอเมื่อพร้อมนะครับก็ได้ติดต่อบ้านรักเข้าไปเลย
ใช่ครับ
อันนี้ถามก่อนว่าถูกใจไหมแบบนี้
ถูกใจครับ
ถูกใจเลยคือเลือกเองเลยใช่ไหมครับแบบนี้
ใช่ครับ
อ๋อโอเคครับอันนี้ก็เป็นแบบที่พี่เขาเลือกเองนะครับผมอันนี้เป็น การสร้างบ้านของบ้านรักนะครับผมที่พี่เขาได้เลือกได้ติดต่อกับบ้านรักไปนะครับอันนี้คือผมขอสอบถามหน่อยว่า เป็นยังไงบ้างที่ได้ร่วมงานกับบ้านรักว่าคือทางสาขาเนี่ยเขาได้ดูแลอะไรดีหรือเปล่าครับ
ก็ดูแลดีบริการดีใช่
ดูแล บริการดีใช่ไหมครับ
ใช่
มีติดปัญหาในเรื่องอะไรบ้างไหมครับ
ส่วนมากไม่ค่อยมีนะครับ
ไม่มีใช่ไหมครับก็คือวิศวกรเข้ามาตรวจงานประจำใช่ไหมครับ
ใช่ ใช่ครับ
โอเคนะครับผมอันนี้ก็เป็นพี่เจ้าของบ้านนี้เป็นคุณแม่นะครับผมโอเคงั้นก็ไม่รบกวนละเดี๋ยวผมไปรีวิวบ้านต่อขอบคุณมากครับ อันนี้ก็อาจจะเดินลำบากนิดนึงนะครับเพราะว่าลูกค้ากำลังต่อเติมในส่วนของงานปูกระเบื้องนะครับผมอันนี้เขาเรียกว่าเสาโชว์นะครับผมแล้วด้านบนก็จะล้อมรอบด้วยบัวติดโคมไฟเรียบร้อยนะครับผม ถัดมาในบริเวณข้างบ้านนะครับ มาดูทางนี้นะครับก็จะมีหินทรายแล้วก็จะมีคีบนะครับผมมีคีบแนวตั้งนะครับทำเป็นกล่องนะครับแล้วด้านบนก็จะตกแต่งด้วยระแนงเหล็กนะครับผมแล้วก็จะมีกระจกนี่เขาเรียกว่ากระจกบานใหญ่นะครับ กระจกบานใหญ่นะครับแล้วล้อมรอบด้วยบัวนะครับเป็นบานเปิดนะครับผมอันนี้ก็จะมีไฟฟ้าแรงสูงนะครับอันนี้บ้านลูกค้าติดเขาเนาะเขาได้ข่าวว่าเขามีลิงใช่ไหม มีลิงนะครับถ้าจับดูมันจะอันตรายถึงชีวิตผมนะครับผมก็เกือบโดนแล้วเมื่อกี้นะครับอันนี้เป็นไฟฟ้าแรงสูงนะครับผมกันลิงนะครับผมในส่วนนี้ก็เป็นเสาเหมือนกันครับเสาโชว์นะครับแล้วก็ตกแต่งด้วยหินทรายเหมือนกันนะครับแล้วก็จะมีช่อง service นะครับอันนี้เขาเรียกว่าเป็นช่อง service เล็กๆนะครับผมในส่วนนี้เอาไว้ service เกี่ยวกับเรื่องงานท่อประปานะครับต่างๆครับซึ่งบ้านรักของเราเนี่ยก็จะมีทุกหลังครับที่ทำช่อง service ไว้นะครับเพื่อง่ายต่อการซ่อมแซมแก้ไขนะครับผมโอเคถัดมานี่ คิดว่าจะไม่มีนะครับสีส้มก็ยังมีนิดนึงนะครับสีส้มนะครับก็เป็นสีประจำของบ้านรักนะครับคิดว่าจะไม่มีสระบ้านหลังนี้มีแอบอยู่ด้านหลังนะครับในบริเวณนี้นิดนึงนะครับผมแล้วเดี๋ยวต้องรีบหน่อยครับพอดีฝนตกครับอันนี้ในบริเวณนี้นะครับอย่างที่ผมบอกด้านหน้าเนี่ยคือลูกค้าใช้ไม้ฝาเนี่ยออกสีพีชนะครับในแล้วด้านหลังเนี่ยอันนี้เป็นโทนสีขาวนะครับถึงบอกว่าไม้ฝาเนี่ยลูกค้าสามารถเลือกได้อยากได้สีอะไรนะครับแต่อันนี้ลูกค้าเลือกเป็นสีขาวนะครับตั้งแต่ด้านข้างนะครับลัดรอบมาถึงบริเวณด้านหลังเลยนะครับผมในส่วนนี้นี่ครับ เป็นบริเวณด้านหลังเลยโอ้บริเวณด้านหลังยาวมาเลยครับก็คือมองแล้วเนี่ยจะเหมือนอีก section หนึ่งอีกโทนหนึ่งเลยครับคือจะกุด้วยไม้ฝานะครับทั้งบานเลยทั้งผนังเลยนะครับยาวมารอบเลยนะครับผมและในส่วนนี้ก็จะเป็นบริเวณหลังบ้านนะครับโอเค เดี๋ยวตอนนี้ฝนตกแล้วเนาะเดี๋ยวผมว่าเข้าไปข้างในเลยดีกว่าเดี๋ยวกล้องจะพังนะครับผมตามเลยครับ โอเคครับถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวผมขอเชิญผู้จัดการงานบิวนะครับเข้ามา พารีวิว ในงานบิวของบ้านหลังนี้นะครับ เดี๋ยวเชิญเลยครับ
สวัสดีครับคุณจิว
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับผมทีบ้านรักเฟอร์นิเจอร์นะครับดูแลเกี่ยวกับงานบิวทั้งหมดครับ
เดี๋ยววันนี้นะ เดี๋ยวขอรบกวนทีนะ พารีวิวงานบิวบ้านหลังนี้หน่อยว่าเป็นแบบไหนใช้วัสดุอะไรนะครับผมเดี๋ยวเชิญทีพาไปเลยครับ
ได้ครับ โอเคเรามาเริ่มกันที่
ครับ
ตู้ก่อนก็ได้เนาะ
ตู้
โอเค
นี่เขาเรียกว่าตู้โชว์ใช่ไหม
ใช่ตู้โชว์ครับตู้โชว์แล้วก็จะมีบานปิดสลับกันเพื่อให้มันดูมีลูกเล่นไม่น่าเบื่อครับผม
ครับ อ๋ออันนี้เป็นบานปิดเหรอ
ใช่เป็นบานปิดแต่ทีเนี้ยลูกค้าก็ต้องการบานเปิดเราจะมีบานเปิดอยู่3บานก็คือจุดนี้จุดนี้และจุดนั้นครับผม
อืม อ่าฮะ อ๋อคืออันนี้ก็คือสามารถใช้งานได้ใช่ไหม
ใช่สามารถใช้งานได้จริงก็คือกด
เปิดยังไงอ่ะ อ๋อ
ครับ
อันนี้นะครับก็คือสามารถใช้งานได้
ครับ
เฮ้ยอันนี้ก็เหมือนแบบ การเล่นกล่องสุ่มอะไรอย่างงี้ทายว่าอันไหนเปิดได้อย่างนี้ใช่ไหมอันนี้เปิดได้ไหม
ใช่ใช่ ใช่ ไม่ได้
อันนี้ไม่ได้นะครับผมอันนี้
<laughs> อันนี้ได้
อ๋ออันนี้เปิดได้
ครับ
อันนี้
อันนี้
เปิดไม่ได้นะครับผม
ครับ
ดูดีไปอีกแบบนะ
ใช่
จริงไหม
มันก็เก๋อีกแบบเนาะ
เก๋ไปอีกแบบนะครับผม
ครับมันดูไม่น่าเบื่อด้วย
นี่ก็เป็น เขาเรียกว่าอะไรช่องโชว์เหรอ
งาน ใช่ครับเป็นตู้โชว์แล้วก็จะมีไฟซ่อนให้ด้วยเนาะไฟ LED
ช่องโชว์ก็ ตู้โชว์นะครับ ฮะ แต่ละไซส์คือสามารถจัดของมาวางได้ทั้งเล็กทั้งใหญ่จัดมาวางได้หมดเลยใช่ไหมเนี่ย
ใช่เป็นมีทั้งกรอบรูปก็ได้หรือว่าของตกแต่งบ้านทั่วไปใช่ครับ
ของตกแต่งบ้านนะครับผม โอเคอันนี้เก๋ไปแบบเลยนะ
ใช่
ในส่วนนี้นะครับเป็นตู้โชว์นะครับโอเค
โอเคต่อไปเรามาที่ผนังตกแต่งทีวีนะครับ
ครับผม
ตรงนี้ก็จะตกแต่งด้วยลายหินอ่อน
เป็นลายหินอ่อนนะครับ
ลายหินอ่อนครับผมสลับกับสีเทาเนาะ
อือฮึ
ครับด้านล่างจะเป็นสีเทาจะมีตู้เปิดปิดอันนี้จะมีมือ
อ๋อตู้เปิดนะครับ
ครับจะเป็นบานเปิดมือจับโดยตัว
มาเปิดอ๋ออันนี้คือเปิดออกมาแต่เมื่อกี้คือกดใช่ไหมกดแล้วจะเด้งออกมา
ใช่เป็นบานกระเด้งใช่ครับ
อันนี้ก็มีเขาเรียกว่าอะไร soft close เหมือนกันใช่ไหม
ใช่มี soft close ครับผม
นี่นะครับมี soft close นะครับผมคือกันกระแทกใช่ไหมครับ
ครับ ครับแล้วก็ด้านล่างนี้เราก็จะตกแต่งด้วยไฟซ่อน LED เหมือนกันครับ
อ๋อครับผม
ใช่แล้วก็มีจุดนี้เนี่ยมันจะ ตัดด้วยลายไม้เพื่อเพิ่มความอบอุ่นเนาะแล้วก็มีลูกเล่นเพิ่มเติมก็คือกระจกสี
ลายไม้นะครับ กระจกครับ
ชาดำครับผม
อ๋อสีชาดำ
ใช่เพิ่มลูกเล่นให้ตัวผนังทีวีเนี่ยมันดูดีขึ้นครับ
อ๋อเขาเน้นใช้วัสดุอะไร
ถ้าวัสดุนี้จะเป็นโครงไม้เนื้อแข็งถ้าเป็นด้านใน
อ๋อโครงไม้ใช่ไหมครับ
ใช่ครับเป็นโครงไม้เนื้อแข็งเลย
โอเคครับวันนี้ก็เป็นในส่วนของ
โอเค งาน
งาน
ผนังตกแต่งทีวี
ผนังตกแต่ง เดี๋ยวทีพาไปต่อเลยครับมีที่ไหนอีก
มีชั้นบนอีก 3ห้องครับผม
ชั้นบนนะครับเดี๋ยวขออนุญาตพี่เจ้าของบ้านนะครับผมเดินมานะครับวันนี้ก็จะเป็นบันได ปูด้วยกระเบื้องนะครับหลังนี้น้อยมากเลยนะครับที่จะเห็นบ้านปูด้วยกระเบื้องนะครับผมส่วนมากจะเป็นพื้น
อืม
SPC นะครับแต่หลังนี้นะครับลูกค้าเลือกใช้เป็นกระเบื้องนะครับแล้วก็ตัดด้วยคิ้วจมูกนะครับจมูกบันไดเป็นสแตนเลสนะครับผม top ด้วยไม้แท้เลยนะ
กระจก
ราวเป็นกระจก temper นะครับผมอันนี้ก็ ลูกค้าอาจจะเพิ่มใช่ไหมลูกค้าอาจจะเพิ่มในงบนะครับผมในส่วนนี้กระจก temper โอเคครับขึ้นมาเลยขึ้นมาเลยอันนี้ขึ้นมาอันนี้ก็อยู่ในส่วนบิวไหม
ใช่
อ๋อนี่ส่วนงานบิวเหมือนกัน
ใช่ครับอันนี้จะเป็น หิ้งพระนะครับตกแต่งด้วยลายไม้เนาะแล้วก็มีสีทองตกแต่งเพื่อเพิ่มความ
ครับ อ่ะฮะ
ร่มเย็นรุ่งเรืองเนาะ
ครับ อ่าฮะ
ครับ
อ๋อนี่คือบ้านรักเฟอร์นิเจอร์เราก็รับ
รับทำเหมือนกันครับ
ทำเหรออ๋อรับทำ
ใช่
คือผมอยากได้ไว้สักชุดนะผมชอบเจ้าของบ้านหลังนี้มากเลย
ครับ
สายเดียวกับผมเลยเนี่ย
ใช่สายมูใช่ไหม
ไม่สายเหล้าเลย
อ๋อ
อันนี้เป็นในส่วนของงานบิวอีกส่วนหนึ่งนะครับเป็นหิ้งพระนะครับที่ตั้งอยู่บริเวณชั้น2โถงชั้น2นะเมื่อขึ้นมาก็จะเจอเลยนะครับผมโอเค
<laughs> ครับ
สวยนะ
สวย
อ๋อแล้วจะมีอ๋อนี่เป็นลิ้นชักเปิดออกมาเหรอ
ทู ใช่เป็น ใช่สามารถใส่ธูปเทียนไฟแช็กอย่างนี้ได้ครับ
อ๋อ ขออนุญาตนะครับ อ๋อ เออ ดี
ครับแล้วก็มีบานเก็บตู้ด้านล่างด้วย
เก็บไปเก็บของเผื่อแบบพระเยอะใช่ไหมเอาพระเก็บนี่ไงผมบอกแล้วพระเยอะจริงด้วย
ใช่ ใช่ครับ
มีสมเด็จสักองค์ครับ โอเคครับเดี๋ยวที่พาไปต่อเลย อันนี้ก็ต้องขอแจ้งก่อนนะครับว่าลูกค้าเข้าอยู่แล้วนะครับเราอาจจะลุ่มล่ามไม่ได้นะครับอาจจะพามารีวิวแบบเบาๆเล็กๆนะครับผมแต่รู้ไหมผมชอบมีเตียง2ชั้นนะ
ครับ
แต่ผมกลัวตกผมจะนอนแต่ชั้นล่าง
ทำไมอ่ะ เอาแล้วใครนอนด้านบนนะน้อง
ไม่มีใครนอนหรอกแต่คือความฝันอยากมีเตียง2ชั้นอ๋อตื่นมาไม่ต้องลงบันไดลงสไลเดอร์มาเลยนะครับผม่
อ๋อ ใช
อันนี้มาในส่วนงานบิวเล็กๆนะครับผมในบริเวณห้องนอนนะครับ
ครับ ตรงนี้จะเป็นผนังตกแต่งนะครับ
ครับ
แล้วก็ตัดลวด ลายขอบด้วยสีดำ แล้วก็ด้านล่างนี้ก็จะมีที่ยื่นสำหรับตรงนี้สามารถวางพวก เรียกว่าเครื่องรับสัญญาณใช่ไหมของทีวี
อ๋อพวกกล่องพวกอะไรเงี้ยเหรอ
ใช่พวกกล่องหรือว่าเป็น รูปก็ได้แล้วแต่ลูกค้าสะดวก
ลูกพวก ชุดอะไรชุด soundbar อะไรพวกนี้นะครับผมวางได้
ใช่ตรงนี้ก็สามารถวาง soundbar ได้ครับ ถ้าเป็นช่องด้านล่าง
วางได้นะครับผม
ครับตู้ก็เป็น
อ๋อลิ้นชักอันนี้เป็นลิ้นชักนะครับ
ใช่เป็นลิ้นชัก ครับ
นี่ผมชอบ โอ้ยมันไม่แรงพอ
ปิดแรง
นี่นะครับ ไม่ดังนะครับผมก็กลัวดังเหมือนกัน
ๆใช่
อันนี้เขาเรียกว่า soft close นะครับผมคือการกระแทกคือสังเกตถ้า
ซอฟต์โค้ด
เมื่อก่อนนะครับคือจะยังไม่มีวัสดุแบบนี้ใช่ไหมแต่นี้เทคโนโลยีพัฒนาโลกเปลี่ยนนะครับ
ใช่ ไม่ ใช่
ก็คือเราจะมี soft close เพื่อลดการกระแทกนะครับเวลาแบบคนอารมณ์ร้อนอะทะเลาะกับเมียมาเงี้ยโมโหเงี้ยผลักยังไงก็ไม่ดังนะครับผม
ใช่แล้วก็จุดเด่นของผนังตรงเนี้ย
ครับ
ก็คือมันจะเป็นตู้ลอยตัวเห็นไหมด้านล่างมันจะไม่ลกด้วย
อ๋ออ้าวมันลอยขึ้น
ใช่ด้านล่างสามารถเก็บของได้
อ๋อแล้วมันยึดกับอะไรอ่ะ
อันนี้คือช่างเขาจะมีที่ยึดอยู่ครับ
แล้วมันจะอยู่ใช่ไหมเวลาเราใส่ของ
อยู่ครับผมอยู่
อ๋ออยู่นะครับวันนี้ผู้จัดการเฟอร์นิเจอร์การันตีเองนะครับผมว่าอยู่แน่นอน
อันนี้ แข็งแรงแน่นอน ของเรามีงานประกันด้วยครับ
ถ้าผมเอาเวทยกน้ำหนักมาใส่เนี่ยจะอยู่ไหม
ก็อยู่ครับผมอยู่ได้อยู่
อยู่อ่ะ เนี่ยอยู่นะครับผมอันนี้ผู้จัดการการันตีเองนะครับ
อันนี้ผมรับรองเลยอยู่ครับ
รับรองนะครับแสดงว่าใช้งานได้จริงนะครับไม่ใช่สวยอย่างเดียวนะครับใช้งานได้ด้วยนะครับ
ครับ แข็งแรงทนทาน
แข็งแรงทนทานรับประกัน
รับประกัน อันนี้มีงานรับประกันก็คือ1ปีเนาะแต่ถ้าเป็นพวกบานพับก็คือบานพับพวกนี้หรือว่ารางเลื่อนพวกนี้เรารับ
1 ปีครับ อ๋อไอ้พวกนี้ใช่ไหม
ใช่พวกนี้เรารับประกัน5ปีครับ
5 ปี
ใช่
นานนะ
นาน
นานเกิน
<laughs> ครับผมงั้นเดี๋ยวเราไปต่อที่ห้อง นอนเล็กอีกห้องหนึ่งนะครับ
ห้องนอนโอเคครับขออนุญาตนะครับนี่น่าจะเป็นห้องทำงาน
อันนี้จะเป็นห้องทำงานนะครับตรงนี้ก็ ตกแต่งด้วยผนังตกแต่งเล็กๆเนาะเพราะว่าใช้ทีวีที่ไม่กว้างเกินไป
เล็กๆครับ ใช่
ใช่แล้วก็ตกแต่งด้วยลายหินอ่อนสลับกับไม้ซ้อร่องสีเทา
ครับ
ใช่ทุกอย่างก็ดูโมเดิร์น
อันนี้ก็จะมีชั้นเล็กๆใช่ไหม
ดูทันสมัย ใช่เป็น
เป็นชั้นเล็กๆนะครับผม
ครับ
สังเกตนะว่าการตกแต่งแต่โทนงานบิวแต่ละห้องอะไม่เหมือนกันเลย
ใช่ไม่เหมือนกัน
ใช่ไหมไม่เหมือนกันเลย
ครับจะมีลูกเล่นอย่างละนิดอย่างละน้อยอยู่ที่ว่า
อย่างละนิดอย่างละหน่อย
อย่างเช่นตัวอย่างห้องนู้นจะเป็นห้องของลูกๆเนาะจะ
ลูกๆครับ
ไม่เน้นแบบหวือหวามากก็เน้นเรียบๆอย่างเงี้ยครับ
ว่าผมว่าถ้าหวือหวาเนี่ยลูกแกะมาเล่นแน่นอน ใช่ไหม
<laughs> ใช่ใช่
เดี๋ยวต้องแบบเรียบๆที่มันแกะไม่ได้ใช่ไหม
ใช่ครับ
โอเคครับอันนี้เป็นห้อง
ขออนุญาต
master bedroom นะอันนี้เข้าได้ไหมพี่โอเคครับนี่ขอ
ขออนุญาตนะครับ
เจ้าของบ้านแล้วนะครับโอเคแล้วอันนี้น่าจะใหญ่สุดละใช่ไหม
อันนี้ใช่อันนี้เป็นห้องที่ใหญ่ที่สุด
ครับ
ในบ้านนี้เนาะเป็น master bedroom ก็ประกอบด้วยเนี่ยถ้าเป็นหัวเตียงเราก็ตกแต่งระแนงไม้
อ่าฮะ ครับ
ระแนงไม้แบบเซาะร่องเนาะ
อ่าฮะ
แล้วก็มีกระจกตกแต่งข้างๆด้วย
สองข้างเลยใช่ไหมครับ
สองข้างแล้วก็มีตู้ข้างเตียงสองตู้
ตู้ข้างเตียงสองตู้
ใช่ครับ
ผมเวลานอนกับแฟนนะ
อ่า
ผมจะนอนข้างที่มีตู้
อ๋อ
แล้วแฟนผมก็จะนอนข้างที่มีตู้แล้วทีนี้ยังไงทะเลาะกันละ
เอา
แล้วเราเป็นผู้ชายเราก็ต้องยอม
ครับ
เพราะฉะนั้นแบบเนี้ยลงตัวที่สุดแล้วครับคนละข้างไปเลยใช่ไหมครับ
ใช่ ใช่คนละข้างไปเลย
อ๋ออันนี้เป็น
อันนี้จะเป็นไฟซ่อนของตู้ด้านข้างนู่นนะครับ
ไฟซ่อนนะครับ
สามารถเก็บของตกแต่งได้ครับผม
อ่าฮะ สามารถเก็บของตกแต่งนะครับอันนี้ก็โทนสีก็จะออกแนวขาวๆนวลๆใช่ไหม
ใช่เป็นขาวนวลหรือว่าสมัยเนี้ยเขานิยมโทนขาวไม้เพราะว่ามันเป็นสไตล์มูจิหรือว่าเป็น
อ่าฮะ อ๋อ
มินิมอลอย่างเงี้ยครับ
ครับครับ
ใช่
โทนอะไร
อ่า
สไตล์
มูจิ
มูจิ
ใช่
มูจิโมจิคล้ายๆกันไหมมูจิกับโมจิ
มูจิ <laughs> ไม่เหมือนกัน
ก็สไตล์ญี่ปุ่นเหมือนกันไง
คล้ายๆกันคล้ายๆกัน
สไตล์ญี่ปุ่นคล้ายๆกันแหละครับ
ใช่
อันนี้ก็จะเป็นช่องเก็บของนะครับอันนี้ก็จะเป็นช่องใหญ่แล้วลงมาก็จะเป็นช่องเล็ก2ช่องเป็นช่องใหญ่นะครับแล้วลงมาก็จะเป็นครึ่งช่องอะไรเงี้ยงงงนะครับ
ครับ เป็นสไตล์ครับผมใช่ใช่
สไตล์นะครับเป็นสไตล์นะครับผม
ถ้าเป็นช่องเดียวกันหมดเลยมันก็ดูน่าเบื่อไงคุณเบียร์ใช่
ดูน่าเบื่อใช่แต่เนี้ยดูมีสไตล์นะครับผม
ใช่
ตู้ใช่ไหม
ใช่อันนี้เป็นตู้เก็บของครับ
ตู้เก็บของตู้เก็บใส่เสื้อผ้านะครับ
เนี่ยงานบิวเนี่ยข้อดีก็คือจะชนฝาเลย
อ๋อ
ไม่มี ถ้าเราซื้อเฟอร์นิเจอร์จากพวกโฮมโปรหรือว่าจากที่อื่นมาเนาะ
มันจะมีด้านหลังด้าน
ใช่
เขาเรียกว่าด้านบนตู้ใช่ไหม
ด้านบนตู้ที่มันมีช่องห่างแล้วฝุ่นก็จะก่อด้วย
ฝุ่นใช่
ใช่
เป็นปัญหามากฝุ่นเอาวางไว้แค่อาทิตย์สองอาทิตย์เนี้ยฝุ่นมาละ
เป็นปัญหามาก ใช
แล้วยิ่ง่ถ้าวางเป็นปีเป็นเดือนฝุ่นเนี่ยหนาเป็นเมตรอะบอกเลย
ฝุ่นเต็มเลย เดี๋ยวมาดูข้อดีของตู้ตัวนี้กันเนาะ
ครับผม
ตัวเนี้ยเราสังเกตไหมว่าจะมีไฟรอบเลย จะมีไฟซ่อน
มีไฟรอบ
แล้วก็ข้อดีของตู้นี้คือเราจะมีเซ็นเซอร์ให้ครับ
อ๋อครับ
เห็นไหมจุดเซ็นเซอร์เวลาเราปิดปุ๊บไฟมันก็จะปิด
ไฟก็จะดับใช่ไหม
ใช่
อ๋ออันนี้ใช้งานได้จริงนะครับไม่จกตานะครับผมว่าดีนะที่ไฟส่องสว่างมา
เห็นไหม ใช่
เพราะมันทำให้ง่ายต่อการเลือกใส่เสื้อผ้า
ใช่ แล้วก็ขออนุญาต แนะนำตรงนี้หน่อยเนาะ อันนี้จะเป็นตู้เป็นมือจับที่ อยู่เขาเรียกว่าเซาะ ตรงร่องเนี่ยให้เป็นมือจับพอดีครับผม
อ่าฮะให้เป็นมือจับนะครับผม
ขออนุญาตนะครับโอเค สีด้านในจะเป็นสีไม้ก็เพิ่มความเป็นผู้ใหญ่มากขึ้นครับ
อ่าฮะเปิดไปปุ๊บมันคนละโลกเลยนะอันนี้แบบออกโทนดำโทนแบบ dark ดีนะเท่ๆใช่
ใช่ดำเท่ๆ ใช่
ด้านนอกก็จะดูแบบเรียบๆนะครับผมก็จะมีสองฝั่งใช่ไหมตู้
ตัด ใช่ครับ
มีสองฝั่งนะครับ
ครับ
สไตล์ก็จะสไตล์เดียวกันเลยครับด้านบนจะเป็นชั้นเก็บของนะครับแล้วก็จะเป็น
ครับ
ช่องแขวนเสื้อผ้าแล้วด้านล่างก็จะเป็นลิ้นชักนะครับผมอันนี้ก็เป็นในส่วนของงานบิวเหมือนกันนะครับในส่วนนี้นะครับ
แขวนเสื้อผ้าแขวนสูท ใช่ มี
อ๋ออันนี้ก็จะเป็น
ตู้โชว์กระเป๋าครับผม
ตู้โชว์กระเป๋าของคุณผู้หญิงนะครับผมในส่วนนี้ก็จะมี1
ครับ
2 3 4 5 5ช่องนะครับ
ห้าช่อง
ก็จะมีไฟซ่อนเหมือนกันใช่ไหม
ใช่ อันนี้เป็นไฟซ่อน
มีไฟซ่อน ก็จะออกโทนแนวลายไม้เนาะโชว์กระเป๋านะครับใส่กระเป๋าหลุยส์วิกตองชาแนลกุชชี่แอร์เมสพวกนี้นะครับผม
Hermes ครับ
ก็เป็นสไตล์ของคุณผู้หญิงนะครับ
ครับ แล้วก็มีตู้ตรงนี้ครับผม
นี่จะเป็นตู้แล้วก็โต๊ะเครื่องแป้งใช่ไหม
ตู้โต๊ะเครื่องแป้งใช่ครับ นี่จะมีที่เก็บให้เลย
อันนี้ก็จะโทนสีเดียวกับตู้ผ้าเลยเนาะ
ใช่ครับ ซึ่งถ้าเรามองผ่านๆเรียบๆเนี่ยมันเหมือนว่ามันไม่เป็นตู้เนาะมันเป็นเหมือนบานหลอกครับ
ใช่
เห็นไหม
เหมือนหลอกเหมือนหลอกเพราะมันไม่มีมือจับไม่มีอะไรให้เรารู้เลย
ใช่ ใช่ มันไม่มีมือจับอะไรเลย
อ๋อเราต้องนี้เปิดด้านล่างเอานะครับผม
ครับ
ครับอันนี้ก็จะเป็นในส่วนของโต๊ะเครื่องแป้งแล้วก็ด้านล่างจะเป็นตู้เก็บของนะครับผม
ครับ ตู้เหมือนกัน โอเคครับ ต้องฝากผลงานของบ้านรักเฟอร์นิเจอร์นะครับ สามารถพิมพ์ในช่องข้อความของ Facebook ว่าบ้านรักเฟอร์นิเจอร์รับออกแบบตกแต่งภายในได้เลยครับ เบื้องต้นเนี่ยถ้าใครสนใจเนี่ยสามารถทักมาในเพจ แล้วก็ส่งแบบแปลนบ้านงบประมาณสไตล์ที่ชอบ เดี๋ยวเราจะประเมินราคาให้ครับผมประเมินราคานี้ประเมินราคาฟรีเนาะ ส่วนขั้นตอนต่างๆเนี่ยถ้าลูกค้าโอเคและราคาประมาณนี้โอเค ทุกอย่างเราก็ออกแบบให้ครับผมทั้ง รับ ทำ built-in ให้ด้วยเนาะ
ถ้าหากลูกค้าท่านไหนนะครับหรือ FC ท่านไหนนะครับสนใจที่จะสร้างบ้านกับเราหรืองานตกแต่งภายในกับเรานะครับก็สามารถติดต่อมาได้ที่เบอร์ 097-978-9822 นะครับหรือทักมาในเพจ Facebook นะครับชื่อว่าบ้านรักนะครับผมทักเข้ามาใน inbox ว่าสนใจแบบบ้านแบบนี้หรือแคปรูปมาก็ได้นะครับว่าสนใจแบบบ้านแบบนี้นะครับก็สามารถเข้ามาติดต่อสอบถามได้ก่อนฟรีไม่เสียค่าใช้จ่ายนะครับผมแล้วก็ฝากช่องทางการติดตามของเรานะครับก็จะมีเพจบ้านรัก TikTok แล้วก็ YouTube นะครับผมถ้าสนใจดูรีวิวบ้านแบบเต็มครับก็สามารถพิมพ์คำว่าบ้านรักภาษาไทยนะครับลงไปในช่องทาง YouTube ได้เลยนะครับเราจะมีการรีวิวบ้านรีวิวงานต่างๆครับให้ลูกค้าและ FC ได้ชมนะครับโอเคครับแล้ววันนี้ก็เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับก็ถ้าผมกับทีรีวิวผิดพลาดตรงไหนนะครับก็สามารถติชมมากันได้นะครับแล้วเดี๋ยวเรามาพบกันใหม่ในคลิปหน้าวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ